อ่าหัวหน้าบอก อ่าก่อนอื่นครูก็ต้องแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อนางสาวสาวิตรีคเชนรำนะคะ หรือเรียกว่าครู PooTea ค่ะกำลังศึกษาอยู่สาขาเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษาค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มาสอนในตำแหน่งนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูค่ะ ครูจะมาสอนในวิชาการใช้โปรแกรมฐานข้อมูลค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สี่นะคะ อ่าเรามาดูเกณฑ์การให้คะแนนนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนของครูผ่านเกณฑ์การประเมินการปฏิบัติงาน แปดสิบ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัด แปดสิบ ขึ้นไป เรามาเข้าสู่บทเรียนนะคะ หยิบสมุดปากกาขึ้นมาค่ะ แล้วจดตามครูนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนมีสามหัวข้อ มีความหมายของฐานข้อมูล ประโยชน์ของฐานข้อมูล แล้วก็ซอฟต์แวร์ระบบการจัดการข้อมูลนะคะ มีสามหัวข้อค่ะ เรามาดูความหมายของฐานข้อมูลนะคะ ความหมายของฐานข้อมูล ความหมายของฐานข้อมูลคืออะไร ก็คือการนำข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กันมารวบรวมกันเป็นระบบ เพื่อสะดวกในการจัดการบริหารข้อมูลและความปลอดภัยในการเข้าถึงนะคะ โดยผ่านการ ประมวลการสร้าง ที่มีประสิทธิภาพนะคะในการใช้โปรแกรมที่มาช่วยเหลือในการแก้ไข ซึ่งจะมีตัวนำหลักก็คือ Database Management System หรือตัวย่อ ดี บี เอ็ม เอส นะคะ ดี บี เอ็ม เอส คือหัวข้อหลัก ยกตัวอย่างเช่น มีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่ง จะ ทำงาน ก็จะมี องค์กรหลักก็คือ ดี บี เอ็ม เอส นี่แหละค่ะ ก็จะแยก มีสามฝ่ายมีฝ่ายบัญชี ฝ่ายการขาย ฝ่ายบุคคล ทำงานร่วมกัน และได้ประสิทธิผลก็คือออกมาเป็นลูกค้าพนักงานในการขายสินค้าก็คือ Database นั่นเองนะคะ ใครจดไม่ทันจดนะคะนักเรียน ต่อไปประโยชน์ของฐานข้อมูล ใครรู้บ้างประโยชน์ของฐานข้อมูลมีอะไรบ้าง มีหกหัวข้อประโยชน์ของฐานข้อมูล หนึ่งลดปัญหาความซับซ้อนของข้อมูล ลดปัญหาความขัดแย้ง มีความเป็นอิสระระหว่างข้อมูล ลดปัญหาปรับปรุงโครงสร้างข้อมูล มีความน่าเชื่อถือ ข้อมูลมีความเป็นมาตรฐาน โอเค ตามนะคะ หัวข้อต่อไปซอฟต์แวร์ระบบการจัดการข้อมูล ก็จะมีหัวข้อหลักอยู่สองหัวข้อ ซึ่งแบ่งออกเป็นมีระบบการจัดการขนาดใหญ่ ระบบงานขนาดเล็ก โดยใช้โปรแกรม มีโปรแกรม Excel เอส คิว แอล MySQL เป็นต้นนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ต่อไป การบ้าน ยกสมุดขึ้นมาจดการบ้าน ครูก็จะให้การบ้านไปทำนะคะ ให้นักศึกษาแต่ละกลุ่ม แบ่งกลุ่มออกสำรวจ ภายในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียน ที่จัดเก็บข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์ว่าใช้โปรแกรมอะไร และโปรแกรมที่ใช้มีจุดเด่นและมีข้อจำกัดอย่างไร จากนั้นมาอภิปรายหน้าชั้น ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ยกตัวอย่างเช่น ชื่อกลุ่มข้อมูล ชื่อ เอ บี แล้วก็หน่วยหน่วยงานที่สำรวจก็เช่น องค์การ ตำบลในเมือง สถานที่สำรวจก็นอกโรงเรียน ก็จะมีหัวข้อภายในแล้วก็หัวข้อภายนอก เราก็ติดหัวข้อภายนอก ต่อไปชื่อโปรแกรมที่ใช้งานก็จะมีสำเร็จรูป มีสร้างขึ้นด้วยตนเอง แล้วก็ลักษณะการจัดเก็บข้อมูลก็ใช้อะไรจัดเก็บนะคะ ต่อไปจุดเด่นของข้อมูลก็สามารถเก็บข้อมูลได้หลายประเภท แล้วก็มีชื่อผู้ให้ข้อมูลก็ชื่อหัวหน้านายก แล้วก็ตำแหน่งนายกเทศบาล ใครยังสงสัยอะไรถามได้นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ หัวหน้าบอกค่ะ ขอบคุณค่ะ